สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่อง Fon Channel ยูทูบ เนาะวันนี้มีนอยมีลาวนะจ๊ะ ก่อนไปดูผลนอยเมื่อวาน แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตาม แล้วก็เข้าไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะ ว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกันนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ อ่ะมาดูสามนอยเมื่อวานเนาะ สามนอยเมื่อวานนอยพีออกห้าแปดห้าเก้าเจ็ด ไม่เข้านะแต่แอดเน้นหกเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดดูสิ น่าเสียดายเนาะถ้ากลับหัวนะถ้าเล่นตัวเน้นนะ ได้สองนอยเลย แล้วก็นอยปกเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าดูซิเจ็ดเก้าออกซ้ำถ้ากลับหัวก็ รวยเละ นอยวีหกเจ็ดหนึ่งหกห้า ได้ฟันหกเจาะหกห้านะได้ฟันหกเจาะหกห้า เมื่อวานเข้า หนึ่งหน่อยนะจ๊ะ อันนี้หกสองหนึ่งนี่ออกหกเจ็ดหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวมาดูสามนอยวันนี้กันจ้ะดูสามนอยกันนะวันนี้แอดให้ฟันอะไรเนาะ สองวันนี้เข้านอยเดียวตลอด อ่ะมาดูสามนอยวันนี้นะเลขกำลังวันวันนี้หกสามเจ็ดสองตัวเก้าหกแล้วก็เน้นวิ่งบนศูนย์หนึ่งสองนะ เน้นวิ่งบนศูนย์หนึ่งสองนะจ๊ะ แอดฟันศูนย์ ลองหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งแปด เน้น ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สามตัวศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ด แปด โอเคนะวันนี้ วันนี้ก็ แอดจะได้ฟันศูนย์ลองหนึ่งเจาะศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งแปดแล้วก็เน้นศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าระวังศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าระวังกลับหัวนะ สามตัวศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด อ่ะ เมื่อวานก็ เมื่อวานก็เบิ้ลเนาะวันนี้ก็ สูตรมาเบิ้ลนะแต่ว่าไม่แน่ว่าจะมาหรือเปล่า ก็ติดติดเบิ้ลไว้นิดนึงกันเหนียวเนาะ อ่ะก่อนไป แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขเนาะแล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้แอดได้นะแล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดเนาะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะวันนี้นอยแอดก็จะได้ประมาณนี้นะฟันฟันศูนย์ลองหนึ่ง เน้นศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะโอเคนะ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปคลิปถัดไปเนาะคลิปลาวลาวพัฒนานะวันนี้มีลาวเนาะ โอเควันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า